คืนนี้ห้ามพลาดฝนดาวตกโอไรออนิด ปรากฏการณ์ฝนดาวตกโอไรออนิดกลับมาอีกครั้ง ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมต่อเนื่องจนถึงรุ่งเช้า ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดมีอัตราการตกสูงสุดเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมง เริ่มสังเกตการได้ตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางทิศตะวันออก โดยจุดศูนย์กลางการกระจายตัวจะอยู่บริเวณแขนของกลุ่มดาวนายพรานฝนดาวตกโอไรออนิดมีต้นกำเนิดจากดาวหางฮัลเลย์ เมื่อโลกเคลื่อนที่ตัดผ่านเส้นทางโคจรของดาวหาง เศษฝุ่นและวัตถุขนาดเล็กจะถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ เกิดการเสียดสีและลุกไหม้เป็นแสงวาบสวยงามพาดผ่านท้องฟ้า ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สอง ตุลาคมถึง เจ็ด พฤศจิกายนของทุกปี สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ แนะนำให้เลือกจุดชมที่มืดสนิทห่างไกลแสงเมือง โดยช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดคือหลังเที่ยงคืน เพราะกลุ่มดาวนายพรานจะปรากฏบริเวณกลางท้องฟ้า ทำให้มองเห็นฝนดาวตกได้ชัดเจนทั่วทั้งฟ้า